ต้องเป็นคนแบบไหนถึงชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ คนที่ชอบกินน้ำใส เป็นคนสบายสบายชอบอะไรที่คลีนชัดเจนไม่วุ่นวาย เป็นคนมีเหตุผลชอบดูรายละเอียดและมักเป็นเพื่อนที่ทุกคนไว้ใจได้ 2. คนที่ชอบกินต้มยำ อันนี้ชัดเลย คุณเป็นคนสายลุย ชอบความตื่นเต้น ชีวิตต้องมีสีสันรสจัด ถ้าติดใจอะไรแล้วคือติดจริง เป็นคนอารมณ์ดีง่าย แต่ก็หัวร้อนง่ายเหมือนกัน เหมือนต้มยำ เผ็ดนิดเปรี้ยวหน่อยแต่โดนใจทุกคน ข้อที่ 3 ชอบเกาเหลา เป็นคนจริงจัง ไม่ชอบอะไรเยินเยอะ ข้ามเส้นไปเลยเนื้อเน้นๆ สายสุขภาพหน่อย หรือเป็นคนวางแผนเป็นระบบ เพราะเป็นคนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ ข้อที่ 4 ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง นิสัยชัดมาก คุณเป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบอะไรเยิ้มๆวุ่นวาย ชอบคุมรสชาติเอง ชอบจัดจานเอง เป็นคนคิดเร็ว ตัดสินใจไว แล้วคุณล่ะ เป็นสายไหนของก๋วยเตี๋ยว เม้นมาบอกกันบ้างนะครับ